จริงๆแล้วตอนนั้นผมทำดินดิน Vlog มาประมาณปีหนึ่งแล้วฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็ทำมาก็ไม่มีคนดูยอดวิวไม่ขึ้นเลยฮะแต่ก็ทำมาเรื่อยๆในความที่เราแบบชอบพอลูกจะคลอดประมาณสองวันโดนแฮ็ก
อ่าฮะ
ช่องอยู่ดีๆก็โดนแฮ็ก คือผมนอนไม่หลับ จากสามร้อยขึ้นมาเป็นพันหนึ่งแล้วก็ สองพัน แล้วก็ขึ้นขึ้นแล้วแบบหุ้ยหุ้ยหุ้ยทำตัวไม่ถูก คลิปวิดีโอที่ไวรัลที่สุดของเขาคือคลิปวิดีโอที่ไม่ลงทุนเลยมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากที่เริ่มทำวิดีโอปุ๊บแล้วก็ปัง
อืม
อย่างอย่างอย่าง Yes I Go เนี่ยทำไม่กี่คลิปแล้วก็ปังเลย
อืม อืม
แต่แต่ส่วนใหญ่คือจะไม่ปังคือคือถ้าเราหลีกห่างจากยาเสพติดได้ก็รับประกันว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตเราสำเร็จแล้ว
อืม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ได้ยินมาสู่ในช่วงนัดคุยนะครับวันนี้เราอยู่กับดีนะครับเป็น
สวัสดีครับ
บล็อกเกอร์ที่น่าจะชื่อดังที่สุดในในในภูมิภาคเราแล้วมั้ง
โอ้ ไม่ขนาดนั้น
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับดิน
ตอนนี้เราอยู่ที่ยะลาครับทุกคนวังไซใช่
วังไซทานโตก็ต้องขอคุณสถานที่นะครับเราอยู่กันที่หกหกบ้านในสวนรีสอร์ทตอนนี้เรามาตั้งแคมป์เป็น meeting ยูทูบเบอร์สามจังหวัดนะฮะ
นี่นี่ยูทูบเบอร์ข้างหลังนี่ก็คือกำลังพายเรือกันอยู่
ใช่ครับมากันหลายช่องนะครับดินเป็นคนที่ไหนอะไรยังไง
เอ่อผมชื่อจริงชื่อจิคดีเจแหละครับเป็นคนนราธิวาส
พ่อนี่เป็นอะไรกับในสาธารณสุขป่ะ
พ่อเป็น
รู้สึกผมคุ้นหน้ามากพ่อ
พ่อเป็นสาธารณสุขอำเภอครับ
อ๋อนั่นแหละผมรู้สึก
สาธารณสุขอำเภอเอ่อบาเจาะแม่ก็เป็นพยาบาล
นานแค่ไหนแล้วถึงมาทำคลิปเนี่ย
คลิปวิดีโอทำมาประมาณสามปีแล้วครับ
สามปี
จริงๆจริงๆเมื่อก่อนผมทำเอ่อเพจเพจหนึ่งชื่อว่า Deen Weekly Deen Weekly ก็จะเป็นแบบเพจให้ความรู้ <laughs> อาทิตย์ละครั้งคลิปสั้นๆก็คือจะพูดแนวคิดแรงบันดาลใจอะไรอะไรต่างๆก็ทำได้ประมาณปีหนึ่ง
อืม
แล้วก็เลิก เพราะว่ารู้สึกว่าผมไม่ได้สาระขนาดนั้นอ่ะ
อืม
ผมก็เลยอยากทำอะไรที่มันแบบมีสาระบ้าง เอ่อเล่นๆบ้างอะไรเงี้ยผมก็เลยเริ่มทำดีน Vlog ใช่ครับ
เรียนนี่คือเรียนต่างประเทศด้วยใช่ไหม
ใช่ครับดิน
เรียนที่ไหนนะ
ดินจบมสามที่นราธิวาสแล้วก็ไปต่อมสี่มห้ามหกที่ เอ่อที่จอร์แดนครับ
จอร์แดน
ใช่ครับแล้วก็เรียนปริญญาตรีที่มาเลเซีย
แล้วตอนนั้นที่เริ่มทำนี่คือยังยังเรียนอยู่หรือว่าจบแล้ว
ตอนตอนที่ทำตอนนั้นยังเรียนมหาลัยอยู่ครับ
อืม
เรียนมหาลัยยังไม่จบแล้วก็ผมแค่รู้สึกว่าอยากอยากจะทำก็เลยก็เลยจริงจริงวิธีการค้นหาตัวเองก็คือลองลองทำไปเรื่อยๆสำหรับผมก็คือทำไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นแนวไหนคือผมเป็นคนชอบดู
อืม
vlog บ้าง
อืม
เป็นคนชอบดู vlog เป็นคนชอบดูคนไปเที่ยวชอบมาก
อ่าฮะ
ดูของต่างประเทศแทบจะทุกวันดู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 จนสุดท้ายพยายามที่จะค้นหาว่าเอออยากทำ vlog นะ แต่พอตอนเริ่มเนี่ยไปเริ่มกลายเป็นกลายเป็นแบบแนวสั้นๆให้แรงบันดาลใจเฉยเลยถ้าถ้าใครดูคลิปแรกๆของผมใน Deen Weekly ก็จะเป็นอย่างนั้น สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแชร์เคล็ดลับความสำเร็จที่สำคัญมากๆครับ
อืม
ก็พอทำมาได้ประมาณปีหนึ่งก็เริ่มเริ่มตัวตัวตนของตัวเองเริ่มออกเริ่มออกเริ่มออก ก็เลยมาทำดีน Vlog ใช่
ตอนนี้ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่นะทั้งทั้ง YouTube Facebook แล้วก็เอ่อ TikTok
เอ่อใน YouTube สี่แสนครับ ใน Facebook ล้านเก้าครับใน TikTok สาม สามล้านสี่สี่แสน
ผมรู้สึกว่าช่วงช่วงที่แบบมันเป็นจุดเปลี่ยนจริงๆของดีนะที่ผมเริ่มติดตามก็คือเริ่มตั้งแต่ตอนที่เริ่มโดนโดนโดนแฮ็กช่อง ตอนนั้นเป็นเหตุการณ์เป็นยังไง
อ๋อ ตอนนั้นประมาณ เกือบปีที่แล้วครับจริงๆแล้วตอนนั้นผมทำดินดินบล็อกมาประมาณปีหนึ่งแล้วฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็ทำมาก็ไม่มีคนดูยอดวิวไม่ขึ้นเลยฮะแต่ก็ทำมาเรื่อยๆในความที่เราแบบชอบจนสุดท้ายพอมาวันหนึ่งผมกลับมาเปิดร้าน
อ่าฮะ
Bubble Shake ร้านชาไข่มุกของผมอะ
อ่าอ่า
ที่เปิดที่มาเลเซียกลับมาเปิดที่นราธิวาสก็มีน้องคนหนึ่งที่
อ่าฮะ
ทำวิดีโอตามๆผมมาเพราะเราเป็น roommate กัน
อ่าอ่า
แต่แต่เขาดัง
ใช่
อยู่ดีๆก็ดังเฉยเลย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เขาก็ มาช่วยรีวิวให้ ใช่ชื่อชื่อช่องว่า
อ๋อ
Yes I Go คือเขาอ่ะเป็นเป็นเหมือนกับคนที่ผมสอนตัดวิดีโอทุกอย่าง
<laughs> เราเป็นคนสอนแต่เขามา
แล้วอยู่ดีๆใช่อยู่ดีๆเขาก็แบบดังเฉยเลยแล้วก็เข้ามาช่วยหลังจากที่ผมทำมาประมาณปีนึงก็ไม่มีคนดูพอ Yes I Go มาช่วยเนี่ย คืนคืนแรกผมจำได้ว่าผมมีผู้ติดตามประมาณ
อืม
สองหรือสามร้อยนี่แหละ
ใน YouTube
ใน YouTube อี Facebook ก็คือไม่ต้องพูดถึงไม่มีเลย
อ่าอ่าไม่มีเลย
พอ Yes I Go มาปุ๊บคืนแรกเที่ยงคืนผมจำได้เลยขึ้นไปเป็นพัน จากที่เราพยายามที่ที่จะให้ถึง
<laughs>
หนึ่งพัน ทั้งปีอะฮะ
อ่าฮะ
คือหนึ่งหนึ่งพันสำหรับผมคือเยอะมากนะฮะ
ไม่ถึง อ่าฮะ
คือผมนอนไม่หลับ จากสามร้อยขึ้นมาเป็นพันหนึ่งแล้วก็
<laughs>
สองพัน แล้วก็ขึ้นขึ้นแล้วแบบหุ้ยหุ้ยหุ้ยทำตัวไม่ถูก ก็ก็ดีใจมากแล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มพอทำมาประมาณปีหนึ่งเนี่ยถึงแสน sub
อ่า
ถึงแสน sub ก็ตอนนั้นภรรยาผมท้องแก่แล้ว
อ่า
ก็แสน sub ปุ๊บทำคลิปฉลองแจกน้ำหนึ่งร้อยแก้วต่างๆช่องยูทูบเบอร์สามจังหวัดน้องๆเข้ามาฉลองกัน
อ๋อ
โอ้โหดีใจมากรู้สึกว่าตัวเองมาถึงขนาดนี้ได้ไงปุ๊บพอลูกจะคลอดประมาณสองวันโดนแฮ็ก ช่องอยู่ดีๆก็โดนแฮ็ก ก็คือมีแฮกเกอร์ทักมาในอีเมลว่าคุณต้องรายงานตัวนะกดลิงก์นี้ไม่งั้นช่องคุณจะหายภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่า อ่า
คือจริงๆแล้วมันก็ไม่ make sense แต่ว่าผมง่วงนอนผมก็กดกดกดปุ๊บตื่นเช้ามาช่องหาย แล้วก็ช่องหายแล้วผมก็รายได้หลักผมตอนนั้นก็คือ YouTube ก็คือไม่มีเงิน เงินเดือนก็อยู่ใน YouTube ยังไม่ได้เบิกนึกออกไหมฮะ
อ่าอ่าอ่า
ก็ลูกจะคลอดอีกสองวัน
<laughs>
แล้วลูกแฝดด้วยโอ้โหเครียดผมไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตแล้วก็ แล้วก็สปอนเซอร์ก็หายแน่นอนเวลาเราโดนช่องแฮกไม่มีใครเข้าอยู่แล้วพอโดนเสร็จปุ๊บผมรอเวลาประมาณวันสองวันก็พยายาม
ใช่ใช่
research ว่าคนที่โดนเนี่ยเขาจะได้กู้กลับเมื่อไหร่
อืม
ก็สุดท้ายก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยเปิดช่องอีกช่องหนึ่งชื่อว่า DeenVlog ทู
ดีล็อกทูนะ
ใช่ไม่คิดอะไรไม่ออกก็เลยทำ
ก็แต่ว่าผมเห็นคอมเมนต์ก็ เป็นในเชิงบวกนะบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องคิดอะไรมากเปิดช่องใหม่จบอะไรเงี้ยผมดูในคอมเมนต์ที่ตอนนั้น
ใช่ใช่ครับ คือคือคือพอมองย้อนกลับไปก็ดีแล้วฮะตอนนี้ก็สองช่องก็ สร้างรายได้ได้
ตอนนี้ได้กลับมาแล้วใช่ไหมได้กลับมาแล้ว
ได้กลับมาแล้วครับใช่สี่เดือน
ดินบล็อก แล้วหลังจากโดนแฮ็กเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่าหลังจากนั้นก็โอ้ยดังเปรี้ยงปร้างขึ้นมาเฉยๆเลยเลยเนี่ยมันมันเกิดขึ้นได้ยังไง
เอ่อ เอ่อ ผมไม่ทราบเหมือนกันฮะคือตอนนั้นเอ่อโชคดีที่ก่อนที่จะโดนแฮ็กเนี่ย เพจใน Facebook ผมมีคลิปคลิปหนึ่งที่ไวรัลก็คือคลิปที่ผมไปแกล้งนักเรียนที่หาดใหญ่ เราจะไปดูนะฮะว่าจะเป็นไง จะพูดภาษาอังกฤษนะฮะ ไป This school is one of the best school in in หาดใหญ่ is that, is that correct?
Yes.
โอ้โอเค
อ่าฮะ
คลิปนั้นก็คือยอดวิวขึ้นเยอะมาก
อ่าฮะ
ยอดแชร์เยอะมากแล้วก็แล้วก็โดนแฮ็กพอโดนแฮ็กเสร็จปุ๊บผมก็เลยไปฝากฝากช่องแบบช่วยไปติดตามหน่อยครับช่องผมโดนแฮ็กคนคนก็เลยแห่ไปติดตามในช่อง DeenVlog ทู
อืม
ใช่ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็พยายามผลิตคอนเทนต์ที่คนเขาอยากจะดู
อืม
ภาษาอังกฤษแกล้งภาษาอังกฤษไปเที่ยวอะไรอะไรต่างๆก็ก็ก็คนก็กลับมาดูกลับมาดูก็รายได้ก็เปิดสร้างรายได้ได้ในในเวลาไม่ไม่นานก็ก็ดีใจมากใช่ครับ ยังดีที่มีแฟนคลับเขาคอยติดตามใช่
คือตอนแรกที่ที่ผมติดตามคือดินก็ในลักษณะของการเล่นกับภาษาอังกฤษที่ผมเห็นว่ารู้สึกว่าเริ่มดังมากจริงๆคือตอนที่มาทำเป็นนักวิทยาศาสตร์นี่แหละ เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่แบบ ทดลองอะไรก็แป๊กตลอดอะไรเงี้ย
แป๊กตลอด
<laughs> ทำไมถึงเริ่มคิดมาทำตรงนี้
ใช่ คือคือตอนนั้นตอนนั้นเป็นช่วงโควิดครับแล้วก็ในสไตล์วิดีโอของผมคือผมจะออกไปเที่ยวออกไปสัมภาษณ์คนเสร็จนี้พอตอนโควิดหนักๆเนี่ย เราทำอะไรไม่ได้ไม่งั้นดราม่าแน่นอนเราไม่กล้าไปสัมภาษณ์เราก็กลัวโรคเหมือนกัน
อืม อ่า
แล้วก็ก็เลยอยู่แต่บ้านก็ไม่ได้โพสต์คลิปมาประมาณประมาณเกือบเดือนแล้วก็ผมก็ได้เลื่อนเฟซไปเรื่อยๆแล้วก็เจอคลิปของยูทูบเบอร์ของไทยท่านหนึ่งเขาบอกว่า คลิปวิดีโอที่ไวรัลที่สุดของเขาคือคลิปวิดีโอที่ไม่ลงทุนเลย
อืม
ถ่ายง่ายๆตัดง่ายๆ
อืม
คนดูเยอะอันไหนที่ production เยอะๆที่เขาลงทุนเนี่ยคนดูน้อย
ใช่ใช่ใช่
ผมก็เลยคิดว่าเออว่ะผมลงทุนไปถึงภาคเหนือบางทีก็เสียค่าเครื่องบินเสียค่า production ค่าที่พักต่างๆไปกับภรรยาด้วยมันโอ้โห
หลายตังค์
มหาศาลแล้วแล้ววิวน้อย
อืมอืม
ก่อนหน้าที่จะโควิดคือวิวน้อยแล้วผมแบบเซ็งมากเลยทำไงดีผมก็เลยเลื่อนเฟซอีกแล้วก็เจอคลิปฝรั่งที่เขาทดลอง
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีคลิปที่แบบคลิปประมาณเนี้ยในอินเทอร์เน็ตเยอะมากแล้วเราไม่รู้ว่าจริงไม่จริงคนชอบดูเพื่อความบันเทิงเฉยๆผมก็เลย
อ่าอ่า สนุก
ลองดูคลิปแรกก็คือคลิปเขาบอกว่าใต้ฝานูเทลล่า
อ่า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 
จะมีช้อนอยู่
อ่าใช่ใช่ใช่
ผมก็ไม่ได้บอกดาก็ซื้อนูเทลล่าปุ๊บแล้วก็ถือมือถือหน่อยเขาบอกว่าง่ายที่สุดผมก็เลยไม่ต่อไมค์ไม่อะไรเลย คลิปที่ถ่ายคือคลิปมือถือไม่ต่อไมค์
อ่า
ก็ ดาก็ตามธรรมชาติของเขาเขาไม่รู้เขาก็คุยกับผมในในกล้อง โอเคเดี๋ยวให้ดู
ชิงโชคเหรอ
เดี๋ยวให้ดู
ไหน
เห็นไหมเห็นไหมมันมีมันมีรอยอ่ะนี่แล้วก็ลองโพสต์ไปเพราะว่าผมไม่มีไอเดียผมตันหมดแล้วตอนนั้นคือไม่มีไอเดียผมโพสต์ก็โพสต์ไป
อ่าอ่าอ่า
สุดท้ายพอโพสต์ไปปุ๊บ ครึ่งชั่วโมงแรกสถิติขึ้นเลยครับพี่
โอ้
ขึ้นมากกว่าคลิปที่ผมไปเชียงใหม่ขึ้นมากกว่าคลิปที่ผมไปกรุงเทพ
อ่าฮะ
ผมแบบผมถ่ายกับมือถือตัดต่อไม่ถึงไม่ถึงสิบห้านาทีอ่ะเสร็จแล้วลงทำไมผมงงแล้วมันสร้างรายได้ได้
เออ
คือคลิปที่มากกว่าสามนาทีใน Facebook สร้างสร้าง
ใช่ใช่ใช่สามนาที
แล้วผมแบบ นี่น่าจะเป็นทางของผมแล้วแหละ พอวันรุ่งขึ้นทาง Facebook โทรมาหาผมเขาก็บอกว่าคุณดีนค่าช่วงช่วงเนี้ยเป็นช่วงโควิดคุณดีนควรที่จะโพสต์คลิปทุกวัน เพราะคนไม่ได้ไปไหน
อืม ใช่คนไม่ได้ไปไหน
ผมก็อ๋อได้ครับผมก็ทำ <laughs> หลังจากนั้นก็ทำทุกวัน
ใช่
พอผมทำเรื่อยๆเนี่ยผมก็เลยคิดว่าโอเคผมจะทำยังไงให้ให้ให้ไม่โดนไม่โดนแฮ็กอีกผมก็เลยกระจายความเสี่ยงด้วยการลงใน YouTube ด้วยลงใน Facebook ลงใน ไอ จี ที วี แล้วก็ลงใน TikTok
อืม
แต่พอลงไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็เลยคิดว่าจะทำยังไงให้คนเข้าไปดูทุกแพลตฟอร์ม ผมก็เลยทำคลิปเดียวคลิปเดียวแต่แต่ทำเป็นสามเวอร์ชันเวอร์ชันที่หนึ่งคือสำหรับ YouTube ประมาณสี่นาทีกว่า
สี่นาที
เวอร์ชันที่สองคือสำหรับ Facebook และ ไอ จี สามนาที เวอร์ชันสุดท้ายคือ TikTok หนึ่งนาที
หนึ่ง หนึ่งนาทีใช่
คลิปเดียวกันคือทุกคนไปดูใน TikTok ปุ๊บอยากจะดูเวอร์ชันยาวไปดูใน YouTube อะไรเงี้ย
อ่าไปดูใน Facebook อะไรเงี้ย
คือกระจายกระจายผมก็เริ่มเริ่มทำพอเริ่มทำปุ๊บไปไปมา TikTok อยู่ดีๆก็
ใช่ใช่
คนดู <laughs> ผมก็งง
ตกดูดูแต่ละวิวมันเป็นเป็นล้าน
ผมงงงงมากใช่คนดูใน
ทั้งนั้น
TikTok พอหลังจากนั้นกลายเป็นว่าคอนเทนต์ที่ผมทำเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องหาคนจะแท็กให้ผมทำพี่ดินลองหน่อยพี่ดินลองหน่อยลองหน่อยลองหน่อยก็กลายเป็นว่าบางดีนทดลองวิทยาศาสตร์เฉยเลย
อืม ใช่เป็นบังดีนักวิทยาศาสตร์ไปแล้วนะตอนนี้
ใช่ใช่ ใช่คือแบบมันจากที่เราไม่ไม่มีอะไรเลยแล้วก็ขึ้นขึ้นมาเป็นแบบจากสี่แสนผู้ติดตามในใน Facebook ตอนนั้นตอนนี้ขึ้นมาเป็นเกือบสองล้าน
เป็นละอืมสองล้าน
คือมันขึ้นเยอะมากจากจากเอ่อสี่ห้าหมื่นใน
ใช่ใช่
TikTok ขึ้นมาเป็นสามล้านงงใช่ผมงง
ก่อนเพิ่งไปถ่ายกับพี่บี้เดอะสกาไปแบรนด์ไม่เต
ไม่ไม่เนี่ยใช่ครับใช่ครับ
ใช่ โอเคนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของดีนะที่แบบกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้มันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ
ใช่ครับก็ก็ไม่จริงๆก็มีน้องๆหลายคนถามผมว่าเออทำไงไม่มียอดคนดูผมจะบอกว่าผมเป็นปีอ่ะไม่มีคนดู
มันผ่านอะไรมากมาย ผมก็เหมือนกันอ่ะเป็นปี
เป็นเป็นปีแต่เราต้องใจใจนิ่งจริงๆแล้วก็มั่นคงในแนวทางเราจริงๆอ่ะ
ผมว่าปีสองปีแรกอ่ะเป็นช่วงที่ยากที่สุด
ยากยากมาก
เพราะหนึ่งเรายังไม่รู้ว่าเราตัวตนจริงๆของเราคืออะไร
ใช่
เราแค่อยากจะทำแต่เราคลิปเนี้ยเราชอบแต่ไม่รู้แต่บางทีคนดูไม่ได้ชอบแต่บางคลิปเราไม่ได้ชอบแต่คนดูชอบ
อืมอืมอืม มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากที่เริ่มทำวิดีโอปุ๊บแล้วก็ปังอย่างอย่างอย่าง
อืม
Yes I Go เนี่ยทำไม่กี่คลิปแล้วก็ปังเลย
อืม อืม
แต่แต่ส่วนใหญ่จือจะไม่ปังก็ก็พยายามทำให้สม่ำเสมอนี่คือสำคัญที่สุด
ใช่ต้องสม่ำเสมอแล้วก็พยายามให้มันเป็นตัวตนของเราให้มากที่สุด
ใช่
ช่วงนี้ดูพอแบบดังนะแบบ
โอ้
เริ่มเห็นมีราศีขึ้นดูแบบมีหน้าใสดูแบบหล่อขึ้นเยอะมีเคล็ดลับอะไรบ้าง
อ๋อ จริงๆผมผมไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรมากมายครับแต่ว่าแต่ว่าใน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  ในหลักการที่พ่อแม่ผมสอนก็คือพ่อแม่ผมเป็นสายสาธารณสุขอยู่แล้วเขาเขาจะห้ามไม่ให้ผมไปยุ่งตั้งแต่แอลกอฮอล์จนถึงบุหรี่เลย
อืม อืม
ยาเสพติดไม่ต้องพูดถึงหน้าหน้าผมบางคนอาจจะบอกขอบตาดำต่างๆจริงๆจริงๆผมไม่เคยไม่เคยลองอะไรเลยนะอ๋อมีมีคนเวลาผมไลฟ์บอกดินผู้ชายก็รู้ๆกันนาอะไรเงี้ยผมไม่เคยผมไม่รู้จะพูดยังไงว่าไม่เคยไม่เคยจริงๆไม่งั้นภรรยาภรรยาผมเป็นคนเกลียดบุหรี่มาก
อืม
ไม่ภรรยาผมเลือกผมเพราะว่าเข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 าชอบที่ผมไม่ไม่ดูดบุหรี่เพราะว่าเขามองว่า เดี๋ยวนี้ผู้ชายที่ไม่ไม่ดูดบุหรี่ค่อนข้างหายาก <laughs> ใช่แล้วผมผมรู้สึกว่าน้องๆที่ดูผมอยู่ผมถ้าถ้าอยากจะตามผมเรื่องเนี้ยผมอยากจะให้ตามนะ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าเรื่องของบุหรี่มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดและสำหรับผมผมเป็นคนที่คบกับคนหลายประเภทตั้งแต่ผมอยู่ต่างประเทศเพื่อนผมดูดกัญชาคนนู้นดูดบุหรี่คนนี้ดูดนู่นนี่นั่นต่างๆแต่แต่แต่ผมคบทุกคนแต่แต่ก็ก็เห็นชีวิตของเขาอ่ะหลังจากนั้นเป็นยังไงอ่ะมันมันรู้สึกไม่เท่แล้วก็ปากเหม็นด้วยแล้วก็ฝีริมฝีปากดำทุกอย่างคล้ำ
ไม่หล่อนะดูไม่หล่อ
คือคือมันหมดมันหมดไปเลยถ้าอยากจะตามผมเห็นผมเป็นไอดอลอย่างเงี้ยเรื่องยาเสพติดผมไม่ยุ่ง
แล้วถ้าเราเราเราเจอคนที่แบบชวนเราสูบบุหรี่สูบอะไรเงี้ยมีดีมีเทคนิคยังไงที่จะไม่
จริงๆจริงๆผมเจอคนดูดบุหรี่บ่อยมากแต่ผมจะใช้วิธีการที่ว่าผมจะไม่ค่อยไปสนิทกับเขาเราจะไม่ทิ้งเขานะแต่ว่าเรายังคบเขาเป็นเพื่อนผมก็จะบอกว่าถ้าเจอคนปุ๊บผมก็จะหนีห่างแล้วก็เราเราเราพยายามแสดงให้เขาเห็นว่าไม่ดูดบุหรี่มันดียังไงอะไรอย่างเงี้ยชีวิตเราดียังไง
อืม
แล้วก็ค่อยไปเตือนเขาไม่ใช่ว่าเรายังอ่อนแออยู่แล้วก็ไปพยายามจะไปช่วยเขาแล้วก็ไปด้วยพยายามหนีห่างแล้วพัฒนาตัวเองแล้วก็ค่อยไปช่วยเขาตอนที่เราสำเร็จอะไรเงี้ย
อืม ที่เนี่ยก็เรื่องยาเสพติดเรื่องบุหรี่แล้วก็พยายามหลีกหานี่เป็นความสำเร็จที่ที่เป็นเทคนิคของดีน
ใช่คือคือถ้าเราหลีกห่างจากยาเสพติดได้ก็รับประกันว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตเราสำเร็จแล้ว
ความสำเร็จทางด้านจิตใจเนาะ
อืมอืมใช่ครับ
มันเป็นอะไรที่ดีมากครับครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของดีนครับว่าตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยตั้งแต่ไม่มีคนดูเลยเนี่ยแล้วก็ไต่เต้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เริ่มมาปังตอนช่วงปีนี้นะครับดีละมากที่แบบปังมากแล้วก็มีผู้ติดตามมีสปอนเซอร์มีรายได้เข้ามากมายก็แต่สิ่งที่เห็นคือความไม่ย่อท้อความนิ่ง
ครับ ฮัมดุลิลละฮัมดุลิลละ ครับ ครับ
ถึงไม่มีคนดูก็ยังทำช่องดอนแฮกไม่ต้องคิดอะไรมากเปิดช่องใหม่
ใช่
แล้วทำใหม่
ต้องนิ่ง
อดทนไปเรื่อยๆ
คือคือคือผมจะบอกว่าจิตใจผมนิ่งไหมผมก็ไม่ได้ไม่ได้นิ่งขนาดนั้นผมหลังกล้องผมก็เครียดเวลาคนมองผมพี่ดีนโอ้โหแบบว่ามั่นคงมากเลยทำวิดีโอจริงๆผมไม่ได้มั่นคงถ้าลับหลังไม่ใช่ลับหลังข้างหลัง <laughs> เบื้องหลังเนี่ยภรรยาผมจะรู้ว่าผมเป็นคนที่โอ้เครียดเหมือนกันนะฮะยอดวิวตกบางทีก็ก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยอะไรต่างๆแต่ที่ผมทำก็คือแค่ทำให้มันไปต่อข้างหน้าอย่าหยุดแค่นั้นเอง
หลังกล้อง ความสม่ำเสมอ
สำคัญที่สุด
ดีกว่าคุณรอให้มันดีเลิศประเสริฐศรีค่อยลง สู้ความสม่ำเสมอไม่ได้คือไม่ต้อง
<laughs> ใช่ ปีหนึ่งจะมีกี่คลิปก็ไม่รู้ถ้ารอ perfect ใช่
ใช่ใช่ก็คือได้แล้วลงถ่ายแล้วลงถ่ายแล้วลงถ่ายแล้วลงไปเรื่อยแล้วก็สักวันหนึ่งมันก็ต้องมีวันที่มันปังบ้างแหละบ้างแหละ
คือโลกออนไลน์มันมันจับต้องไม่ได้อะพี่มันจับต้องไม่ได้เราไม่รู้ว่าคลิปไหนจะไวรัลซะด้วยซ้ำ
ใช่ใช่
บางทีเรารอให้มัน perfect แต่ไม่มีใครดูมันก็มีบางทีคลิปผมทดลองใต้ฝานูเทลล่าแล้วมันไวรัลขึ้นมา
ใช่ ใช่ใช่
มันกลับปังเฉยแล้วผมเราไม่รู้อ่ะมันมันไร้ตัวตนมากใช่
ใช่ เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่อยากจะทำเนี่ยอย่าท้อที่อยากจะทำในในสามจังหวัดเรายังน้อยมากนะที่ดังๆในในสามจังหวัดเนี่ยมาเกือบทุกช่องคือมันก็ยังไม่ได้เยอะมากนะยังมีช่องทางให้เราได้ทำแต่ในช่วงปีสองปีแรกเนี่ยอย่าท้อทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับดูดีเป็นตัวอย่างนะครับทำมาโดนแฮกอีกอะไรอีกเนี่ยยังไม่ย่อท้อทำไปเรื่อยๆทำให้มันสม่ำเสมออย่างหนึ่งเคล็ดลับอย่างหนึ่งของดีนคือการที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่แล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับ
ใช่ใช่ อืม
สารเสพติดอย่างอื่นเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่น้องๆควรที่จะตาม
อืมครับ
พี่ดีนของเรานะครับก็ถ้าเห็นดีนเป็นไอดอลก็ไม่ควรที่จะเข้าใกล้บุหรี่หรือว่าสารเสพติดอะไรต่างๆนะครับก็ฝากนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณดีนครับ
ครับครับ
โอเคปิดคลิปกันดีกว่าก็ขอบคุณนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากติดตามเดี๋ยวเย็นมาสุดแล้วก็DeenVlog ก็วันนี้ก็ขอบคุณสถานที่อีกครั้งนะครับที่หกหกบ้านในสวนรีสอร์ทที่วังไซทานโตนะครับใครอยากจะมาก็เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ของเพจที่เราพักบ้านในสวนรีสอร์ทนี้ให้นะครับตอนนี้ข้างหลังกำลังเล่นกิจกรรมกันอะไรเต็มไปหมดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปแจ้งกับพวกเขาก่อนนะครับวันนี้ก็ขอปิดคลิปครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ
ได้ได้ครับ